Segnalando il Signore,
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิก
come la Madonna,
ประเทศไทยครับ
sempre segnala il Signore, fatto, fate quello che Lui vi dirà.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเชื้อเชิญสัตบุรุษอย่าได้หลงลืมในเรื่องของความชื่นชมยินดี
Sempre il Signore al centro.
เที่ยงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม สัปดาห์ที่ สาม ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้ก่อนทรงนำสวดพระองค์ตรัสถึงยอห์นผู้ทำพิธีล้างว่าเป็นผู้นำในยุคสมัยของท่าน ผู้ซึ่งดำเนินชีวิตตามความคาดหวังและความชื่นชมยินดีที่จะได้พบพระเมสสิยาผู้เสด็จมา โดยมิได้ใส่ใจในเรื่องของตนเองเลย แต่มุ่งตรงไปยังพระคริสต์พระผู้ทรงเป็นแสงสว่างแท้จริง
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
ก่อนทรงนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวสมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มสอนคำสอนโดยตรัสกับบรรดาสัตบุรุษ
L'invito alla gioia è caratteristico del tempo di Avvento.
และผู้จาริกแสวงบุญจำนวนมากที่มารวมตัวกันในลานหน้ามหาวิหารบุญเปโตร
L'attesa,
ว่า
la nascita di Gesù, l'attesa che viviamo
สำหรับผู้ที่เชื่อแล้วเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าจะ
è gioiosa. Un po' come quando aspettiamo la visita
เต็มไปด้วยความรู้สึกชื่นชมยินดีกับการคาด
di una persona che amiamo molto,
หวัง ค่อนข้างจะเหมือนกับตอนที่เรารอคอยการมาเยือนของคนที่เรารักมากๆมิติแห่งความชื่นชมยินดีนี้
ad esempio un amico che non vediamo da tanto tempo, un parente. Siamo in attesa gioiosa.
ปรากฏให้เห็นมากยิ่งขึ้นในวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ สัปดาห์ที่สามในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าซึ่งเริ่มขึ้นด้วยคำแนะนำของนักบุญเปาโลว่า
E questa dimensione della gioia emerge specialmente oggi, la terza domenica che si apre con l'esortazione di San Paolo.
จงร่าเริงยินดีในพระเจ้าเสม อ ซึ่งความร่าเริงยินดีหรือความชื่นชมยินดีนี้เกิดจากความใกล้ชิดของเรากับพระเจ้า
Rallegratevi sempre nel Signore, rallegratevi. La gioia cristiana.
ยิ่งพระเจ้าทรงใกล้ชิดกับเรามากเท่า ไรเ
Qual è il motivo di questa gioia?
รา ก็ยิ่งรู้สึกชื่นชมยินดีมากขึ้นเท่านั้น
Che il Signore è vicino.
และถ้ายิ่งพระองค์ทรงอยู่ห่างจากเราออกไป
Questa è una regola per i cristiani.
เราก็จะยิ่งรู้สึกโศกเศร้ามากขึ้นเท่านั้น
Una volta un filosofo diceva una cosa più o meno così:
ครั้น หันกลับ ไป ที่พระวรสารประจำวัน พระองค์ก็ ทรงตั้งข้อสังเกตว่า
ma io non capisco come, come
พระวรสารวันนี้เปิดตัวยอห์นผู้
si può credere oggi,
ทำพิธีล้างด้วยท่าทางที่เคร่งขรึม
perché coloro che dicono di credere, di credere,
ท่านเป็นประจักษ์พยานคนแรกของพระเยซูเจ้านอกเหนือไปจากมารีและโยเซฟ
hanno una faccia di veglia funebre,
ยอห์นเป็น ผู้นำในยุคสมัยของท่าน
non danno testimonianza della gioia
แต่นั่นก็ไม่ทำให้
della resurrezione di Gesù Cristo.
ท่านพ่ายแพ้ต่อการประจนแม้แต่น้อย ในเรื่องที่
E tanti cristiani con quella faccia sì,
จะดึงความสนใจมาใส่ตัวเอง
faccia di veglia funebre,
ท่านมักจะเน้นตัวของท่านเองไปยังพระผู้ที่จะเสด็จมา
faccia di tristezza. Ma Cristo è risorto, Cristo ti ama e tu non hai gioia.
นี่คือเงื่อนไขแรก
Se pensiamo, tutti i Vangeli concordano nel mostrare
ของความชื่นชมยินดีของคริสตชน คือ การกระจายอำนาจออก
come lui abbia realizzato la sua missione
จากตนเองและให้พระเยซู เจ้าทรงเป็นศูนย์กลาง
indicando Gesù come il Cristo.
นี่ไม่ใช่ การ เปลี่ยนเจ้าของ
L'inviato di Dio promesso dal profeta.
เพราะพระเยซูเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางอย่างได้ ผล
Giovanni era un leader del suo tempo.
พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างที่ให้ความ
La sua fama si era diffusa
หมายครบถ้วนต่อชีวิตของชายและ
in tutta la Giudea e oltre,
หญิงทุกผู้คน ที่เข้ามาในโลก นี้
fino alla Galilea.
ยอห์นผู้ทำ พิธีล้างออกเดินทางไกลเพื่อมาเป็น
Ma lui non cedette nemmeno per un istante
ประจักษ์พยานถึงพระเยซูเจ้า
alla tentazione
การเดินทางแห่งความชื่นชม
di attirare l'attenzione su di sé.
ยินดีมิใช่การเดินเล่นในสวนสาธารณะ
Sempre lui orientava a colui
ในวัยหนุ่มยอห์นละทิ้งทุกสิ่งทุก
che doveva venire.
อย่างเพื่อให้พระเจ้ามาเป็นอันดับแรก
Diceva a lui: io
เพื่อฟังพระวาจาของพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตใจและ
non sono degno di slegare il laccio del sandalo.
สุดกำลังของท่าน ท่านถอนตัว
Fatto,
ออกจากทุกสิ่งและ
fate quello che lui vi dirà.
เข้าไปในถิ่นทุรกันดาร
Sempre il Signore al centro.
ปลดเปลื้องทุกอย่างที่ฟุ่มเฟือยเพื่อจะมีอิสระในการเดินตามสายลมแห่งพระจิตเจ้า
I santi fuori, segnalando il Signore. E quello che non segnala il Signore non è santo.
แน่นอนว่าบุคลิกลักษณะ
Per mettere al primo posto Dio, per ascoltare con tutto il cuore e tutte le forze la sua parola.
บางประการ ของยอห์นผู้ทำพิธีล้างนั้น มีเอกลักษณ์ เฉพาะตัวไม่ เหมือนกับผู้ใด ไม่ สามารถ จะแนะนำให้ทุกคนทำตามอย่างได้
Giovanni si è ritirato nel deserto spogliandosi di ogni cosa superflua
แต่การเป็นประจักษ์พยานของ ยอห์นนั้น
per essere più libero di seguire
คือกระบวนทัศน์สำหรับผู้ ใดก็ตามที่ปรารถนาจะแสวงหาความหมายชีวิตของเขาหรือเธอและผ่านพบกับ
il vento dello Spirito Santo. Certo, alcuni tratti
ความสุขแท้จริง
della sua personalità sono unici,
โดยเฉพาะอย่างยิ่งยอห์นเป็นแบบอย่างสำหรับผู้ที่อยู่ในพระศาสนจักรผู้ได้รับเรียกให้ประกาศพระคริสต์ต่อผู้อื่นพวกเขาก็สามารถทำเช่นนั้นได้ด้วยการปลีก
irrepetibili, non proponibili a tutti, ma la sua testimonianza è paradigmatica
ตัวออกจากตนเอง
per chiunque voglia cercare il senso della propria vita
และจากความ เป็นโลก และด้วยการ ไม่ดึงดูดผู้คนเข้าหาตนเองแต่ให้นำพวกเขาเข้าหาพระเยซูเจ้าเท่านั้น
e trovare vera gioia. In particolare il Battista è modello per quanti nella Chiesa sono chiamati ad annunciare Cristo agli altri. La gioia è questo,
ที่สุดพระองค์ทรงเชื้อเชิญสัตบุรุษให้ร่วม สวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าวกับพระองค์เพื่อจะได้
orientare a Gesù. E la gioia
เห็นว่า
che gli altri diranno: ma se la fede è così triste,
ทั้งหมด นี้สำเร็จเป็นจริงในพระแม่มารีผู้ซึ่งรอคอยพระวาจาแห่งความรอดของ
meglio non averla. Pregando ora l'Angelus,
พระเจ้าอย่างเงียบๆเธอยินดีรับ
noi vediamo tutto questo realizzato
พระวาจารับฟังและเข้าใจ
nella Vergine Maria. Lei ha atteso nel silenzio la parola di salvezza di Dio.
ในพระแม่ พระเจ้ากลับมาใกล้ชิด
L'ha ascoltata, l'ha accolta,
นี่คือสาเหตุที่พระศาสนจักรขนานพระนามพระแม่
l'ha concepita e in lei
ว่า
Dio si è fatto vicino.
บ่อเกิดแห่งความ ชื่นชมยินดี
Per questo la Chiesa
ของเรา
chiama Maria causa della nostra letizia. Non dimenticatevi per favore di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ